สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Stang X Game เหมือนเดิมนะ วันนี้อยู่กับช่อง Stang X Game เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาดูกันว่ามันอยู่ไหนนะครับไอทางออกนะ แล้วก็ผมได้เปิดทางออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้าเปิดเซิร์ฟนี้แล้วเซิร์ฟใหม่ที่เข้าไปเนี่ย มันจะเข้าได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะไปลองดูกัน นี่นะครับ ทางนี้นะ อุ้ยเพื่อนมันโอ้กี่ตัววะครับนั่นโอ้ตาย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 โอ้ไม่ตายเฉยนี่นะครับท่านผู้ชมนี่นะ เอ้า ตัดไปตอนที่ถึงกันดีกว่า ตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ห้องจะเป็นอย่างนี้เลย เข้าไปมันก็จะเข้ามาตีเราไม่ได้นะ นี่มันก็จะเข้ามาตีเราไม่ได้ เพราะมันจะเปิดอยู่แบบนี้เลย ขออนุญาตฆ่ามันก่อนนะครับ ไม่โดน นี่ ไม่นะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมว่ารหัสมันหาจากตรงไหน ตอนนี้มันตายแล้ว นี่ครับ ห้องก็จะเป็นแบบนี้เลย ใส่รหัสนะฮะ นี่ ก็คือท่านผู้ชมต้องไปหารหัสก่อนนะครับ จะอยู่รหัสจะอยู่ใกล้ๆกับอันนี้ครับ ending อันนี้เลยนะครับ นี่ทางออก นี่เดี๋ยวผมจะทำแบบตอนเราลงไปนะครับท่านผู้ชม ผมเล่นเกมนี้จบภายในเวลาแค่3วันเท่านั้นนะครับ เอ้ย2สิ นี่นะครับ ลงมาในเมืองแล้ว ป้ายนี้เขาจะเขียนประมาณว่า New level coming soon level ด่านใหม่จะมาใน อัปเดตหน้าประมาณนั้นนะครับ อัปเดตหน้า ก็ผมจะขอลองนะครับ แบบ ขอลองออกแล้วเข้าใหม่ดูซิว่ามันจะปิดไหมนะครับ ตัดไปกันเลย ก็เข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลองมาดูกันว่า มันจะไปได้หรือไม่ ดูซิว่ามันจะยังได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ว่าประตูมันจะยังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ นะ แต่ถ้ามันไม่เปิดเหมือนเดิมก็ เสียใจมาก อุตส่าห์ไปหารหัสได้แล้ว นะครับ ผมคลิปที่แล้วผมได้ทำคลิปแบบ ทางออกนะฮะ พาไปทางออก แต่ผมเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานเอง ยังไม่มีใครดูเลยนะ รู้สึกท้อมาก ไม่มากสิ นิดหน่อย ท่านผู้ชมรู้ทริคไหมครับ ทริคก็คือถ้าเรายืนบล็อกเกอร์ ไอ้พวกสัตว์ตัวนั้นมันจะมีอ๋อผลสรุปคือประตูปิดนะครับ ต้องเปิดในเซิร์ฟใหม่ เยี่ยม อ่ะ ตายเลย อ้าว ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ